โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกข้อแรกนะครับผมเราจะมาช่วย El จังกันมาลุยกันเลย
エルを助けてくれ。
ช่วย El ทีเหอะ ลูโดก้า
君は
เธอเนี่ย
世界よりその子を選ぶのかい？
เลือกเด็กคนนั้นมากกว่าโลกงั้นหรือ
分子世界は放っておいていいの？
โลกคู่ขนานเนี่ยทิ้งมันได้เหรอ อันนี้เป็นความจริงนะครับผมแบบว่า เราไม่สามารถเลี่ยงในเรื่องโลกคู่ขนานได้เราต้องแบบ
やっぱり
ไอ้คำอธิษฐานเนี่ย
願いで分子世界を消すしかない。
ต้องให้แบบว่าทำให้โลกคู่ขนานหายไป
エルは
ส่วน El เนี่ย เดี๋ยวลองให้เดี๋ยวทำตายอย่างนั้นสิหนูโอ้โห ข้อหนึ่ง ช่วยไม่ได้ข้อสอง ฉันจะใช้ชีวิตของฉันเนี่ยในการช่วยเธอเองมา
俺の命で助ける。
ฉันจะใช้ชีวิตของฉันเนี่ยช่วยเธอเองล่ะ เอ๊ะ
ルドガー、
ลูโดก้า
まさか。
หรือว่า แปลงร่าง
自分を先にタイムファクター化させて
เฮ้ย ทำให้ตัวเองกลายเป็น Time Factor กะก่อน
エルを助ける気か。
เพื่อจะช่วย El งั้นหรืออย่านะอย่านะ ถ้าเกิดทำอย่างนั้นแล้วก็ Ludgar จะ
ルドガー・ウィル・クルスニク。
Ludgar วิลลูคุสนิก
それが君の
นั่น
選択なんだね。
คือทางเลือกของเธอสินะ
ルドガー、
Ludgar
消滅が怖くないのかい？
ไม่กลัวเหรอที่จะหายไป ข้อหนึ่งแน่นอนกลัวสิ ไม่อยากจะหายไปเลยข้อสอง อีก เรื่องที่แบบว่าจะหายไปเนี่ยมันมีเรื่องที่น่ากลัวยิ่งกว่า
消滅より怖いことがあるんだ。
ใช่แล้วจะให้เด็กหาแบบว่าหนูโลลี่หายไปได้อย่างไร
わかった。
เข้าใจแล้ว
君の願い、聞き届けよう。
คำอธิษฐานของเธอเนี่ยฉันขอรับฟังไว้ เอานาฬิกาไปนะอันนี้เป็นนาฬิกาของป๊าป๊าเองแหละลูโด อืม ลูโดกา
マクスウェル、
แม็กซ์เวล
これが人間なんだね。
นี่สินะคือมนุษย์อ่ะ
きっと人は
มนุษย์เนี่ย
どんなこともなせる。
ไม่ว่าอะไรก็ทำได้
信じられぬほど愚かなこともな。
มันแบบว่าช่างโง่เขลาจนไม่อยากจะเชื่อเลยก็เถอะนะ
そうだね。
นะสินะแต่ว่า
でもそんな魂の負こそ
ไอ้ด้านลบของวิญญาณนั่นแหละ
人間の力そのものなんだ。
ก็คือพลังของมนุษย์นั่นแหละว่ายังไงนะ
そもそも負ってなんだい？
ก็นะไอ้ความลบเนี่ยมันคืออะไรไอ้นั่นคือ
それは欲望とか。
ความแบบว่าโลภแบบความเอโก้
エゴとかだ。いや、欲望は言い換えれば夢。
ไม่สิ ถ้าเกิดเปลี่ยนความโลภเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็น
意志も見方を変えればエゴとなる。
ความฝันได้ ถ้าเกิดเปลี่ยนไอ้จิตวิญญาณเนี่ยก็สามารถพูดอีกอย่างหนึ่งเป็นเอโก้ได้
単純に善悪に分けられるものではあるまい。
その通り。
ไม่สามารถแบบแยกเป็นถูกผิดได้ง่ายๆหรอกใช่แล้วเพราะฉะนั้นผมเนี่ย
だから僕は負を浄化なんてしてないんだよ。
ไม่ได้แบบว่าทำให้
循環の時に生じた瘴気を取り除いて
ด้านลบเนี่ยด้านลบเนี่ยหายไป แต่ว่าทำกันแบบว่าดูดควันพิษไว้
封じていただけ。
しかし
เฉยๆ
それでは際限なく瘴気が生まれるだけだろう。
ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็ทำให้แบบว่าควันพิษมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ใช่แล้วก็เลยทดสอบไง
だから試したのさ。負を持ったまま魂を昇華できるかどうか。
แบบว่าทำให้ความ
人の
ด้านลบเนี่ยยังอยู่เนี่ยแต่สามารถทำให้
選択をね。
人の
ชำระล้างได้หรือเปล่าด้วยการเลือกของมนุษย์การเลือกของมนุษย์กันหรือใช่แล้วผมเนี่ย
そう、僕はこれを確かめたかったんだ。
อยากจะยืนยันในสิ่งนั้นแต่ว่า
でも示し続けなきゃ意味がない。
จำเป็นต้องแบบว่าทำให้แบบยืนยันออกมาให้ตลอดเวลาครับ
はい。僕たちも
ผมพวกผมก็เหมือนกันจะทำการทำให้เห็น
証明してみせます。ルドガーやエル、
ลูโดก้าแล้วก็ El
ユリウスさんのように。
แล้วก็เหมือนกับคุณยูลิส ก็เหมือนคุณยูลิสลูโดก้าแล้วก็ El
我の妨害より厳しい試練だ。
มันเป็นการแบบว่า
それを超えられては是非もない。
ทดสอบที่โหดร้ายยิ่งกว่าสิ่ง ที่ข้าขัดขวางอีกนะถ้าเกิดทำได้ก็แบบว่าช่วยแบบว่าไม่ธรรมดา
正気は今しばらく我らが封じよ
ไอ้ ควันพิษเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะผนึกเอง
クロノス。
โครโนส
世話をかけるね、
แบบโทษทีนะโคร
クロノス。
う。
โนส
時間はある。
มีเวลาอยู่แล้ว
小言は
ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย
後でゆっくり言わせてもらう。
เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง
それじゃあ
ถ้าเช่นนั้น
ルドガーの願いを叶えよう。
ลูโดก้า เรามาทำความหวังของลูโดก้าเป็นจริงดีกว่า
すべての分子世界の消去を。
ทำให้โลกคู่ขนานหายไปทั้งหมด
ルドガー、
ลูโดก้า
君と出会えてよかった。
ดีใจจริงๆเลยที่เจอเธอ
お前が成したことは
ถ้าสิ่งที่เจ้าทำไปเนี่ย
この胸に刻んだ。
จะแบบอยู่ในใจของเรา
ちょっと
แบบว่า
綺麗すぎだけどな。
ถึงจะดูสวยงามไปก็เถอะ
それができるのが
ที่ทำได้เนี่ย
ルドガーとあなたの違い。
เป็นความแตกต่างระหว่างลูโดก้ากับคุณยังไงล่ะ
El さんのことは心配しないでください。
ส่วนคุณ El เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
私たちがついてるから。
พวกเราจะอยู่ด้วย
約束するよ。
สัญญาไว้เลย
君のおかげで再び使命を果たすことができた。
พวกด้วยคำอธิษฐานของเธอเนี่ย ก็ทำให้
感謝する。
ฉันสามารถทำงานสำเร็จขอบคุณมากเลยลูโดก้าวิลครูสนิก
ルドガー・ヴィル・クルスニ。
エルも約束する。
El ก็ให้สัญญาเหมือนกัน
もう嘘つかないし、トマトだって食べる。
จะไม่พูดโกหกอีกแล้ว แล้วก็จะกินมะเขือเทศด้วย
Ludgar が助けてくれたこと、
ที่แบบเรื่องที่แบบ Ludgar ช่วยไว้
スープの味も
รสชาติของซุป
絶対忘れない。
จะไม่มีทางลืมเลย
本当、
จริงๆ
本当だから。
จริงๆนะ คืนล่ามายิ้มให้ดูแป๊บหนึ่ง สัญญาค่ะ อืม
これで
เท่านี้
魂の循環も元に戻るね。
ก็การหมุนเวียนของวิญญาณก็เหมือนเดิมแล้ว
ああ。
อ่ะ
人と精霊の世界は
มนุษย์แล้วก็
続く。
พูดโลกของมนุษย์และพูดจะแบบดำเนินต่อไป
続けてみせるよ。
จะทำให้ดำเนินต่อไปให้ได้ แน่นอน
さようなら、
ลาก่อน
人と精霊たち。
เหล่าพูดแล้วก็มนุษย์
また会う日が今日より少しだけいい日でありますように。
ก็หวังว่าวันที่จะได้เจอกันอีกเนี่ยก็ขอให้เป็นวันที่ดีขึ้นกว่านี้
ジュード。
เจอเถอะก็พูดก็กลับไปโลกของพูดนะครับผมว่าการที่มิล่ามาอยู่ที่โลกนี้มันเป็นใช้พลังงานมากเกินไปเลยไม่สามารถอยู่ต่อได้นะอีกนานมากเท่าไหร่ ก็เลยตอนนี้คือกลับแล้วแล้วก็หนูโลลิกลับเป็นปกตินะครับผม ส่วน Ludgar ก็กลายเป็น Time Factor แล้วก็หายไปแทนเมียว
ありがとう、
ขอบคุณมากเลย
Ludgar。
Ludgar นะแล้วก็เป็นรูปของวิกเตอร์แล้วก็คุณภรรยาแล้วก็ก็หนู El นะครับผม ก็คือรูปในอนาไอ รูปในอดีตของ El นั่นเองหรืออนาคตของลูโดก้าแล้วก็คุณ ภรรยา อ่าอันนี้ก็จะเป็นฉากตอนแรกนะครับผมที่ วิกเตอร์เนี่ยช่วยปกป้อง El ไว้ให้หนีไปท่ามท่ามกลางสายฝน อันนี้เป็นตอนที่ทำสัญญากันนะครับผมระหว่างลูโดก้าและก็ El ทำให้ลูโดก้าเนี่ยสามารถใช้พลังของเกาะกระดูกได้ อันนี้ไม่ต้องอธิบายเพราะกินแกงกะหรี่กันอยู่ <laughs> ก็นั่นนะครับผม ว่ายังไงดี ก็กลายเป็นว่า El จังเนี่ยมีชีวิตรอดส่วนลูโดก้า ก็กลายเป็น Time Factor แล้วก็หายไปแทนนะครับผมอ่านี่ก็มีแมวหลายตัวเหลือเกินคือจริงๆเกมเนี่ยมันมีแบบ mission นะครับผมให้เก็บแมวหนึ่งร้อยตัวก็ในรอบนี้เราไม่ได้เก็บกันแต่จริงๆเนี่ยผมก็เคยเล่นแล้วก็เก็บไปครบแล้วแหละ ส่วนนี้ก็ El กำลังพูดอะไรกับท่านกษัตริย์ไกอัสอยู่ แล้วก็มีไอ้ ตาลุงตาลุงกำลังหัวเราะอยู่นะครับผมน่าจะพูดอะไรบาดใจท่านกษัตริย์มากเลย อันนี้แกล้งทีโป้นะครับผม ไม่นะอย่าแกล้งทีโป้นะ นี่มันตัวอะไรจ้ะมันยืดมันแบบยืดหยุ่นได้มากเลยอ่ะโอ้โหยืดเอายืดเอา คู่หูพี่น้อง เวลกับโนวานะครับผม ไอคนใส่แว่นชื่อเวลนะครับเป็นไอเหมือนเป็นไอเลขาท่านประธานไอเลขาท่านประธานเนี่ยอ่าเพิ่งมีแฟนแล้วก็โดนทิ้งไปนะครับผมส่วนโนวาก็เป็นตัวเก็บหนี้ อันนี้อ้าวคุณลุง ก็ตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่า El เนี่ยเป็นลูกชายเอ้ยลูกสาว <laughs> ลูกสาวของลูโดก้านะครับผมก็คือหลาน หลานของไอ้ลุงแว่นไอ้พี่ชายนี่เอง นี่อ่ามิลาโลกคู่ขนานโอ้ย อันนี้ตอนที่ช่วยมิลาโลกคู่ขนานนะครับก่อนก่อนที่โลกคู่ขนานจะหายไป แต่สุดท้ายเธอก็นะ อันนี้สัญญานะลูโดก้าไปที่ดินแดนแห่งคานันกันดีกว่า เดี๋ยวก็สัญญา อันนี้กำลังกินขนมอยู่ส่วนไอ้ ไอ้ชื่ออะไรนะพูดไอ้ชื่ออ่ะชื่อลืมชื่อ <laughs> ลืมชื่อ ไอ้นั่นอ่ะเออไอ้นั่นอ่ะเออ อันนี้อืมโลลินอนอยู่เหรอเดี๋ยวไปหวัดนะเดี๋ยวผมผ้าให้โอ้โอ้โอ้ อันนี้อ๋อฉากที่มีล่าโลกคู่ขนานตกไป แล้วก็หายสับหายไปยังไงล่ะ อันนี้ก็มีล่าแม็กซ์เวลของโลกนี้กลับมานะครับผมเป็นซีนที่ ทีมเอ็กซ์เรย์เก่าประทับใจมากแต่ว่าทีมเอ็กซ์เรย์ภาคสองเนี่ยรู้สึกเสียใจกันนะครับผม แล้วก็การปะทะระหว่างตัวเองณปัจจุบันและในอนาคตกลายเป็นเรื่องลูเปอร์กันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ในกรณีอันนี้คือตัวเองในอดีตเนี่ยหลุดมาที่โลกนี้มาให้ตัวเองฆ่า แล้วอันนี้ El จังหนีนะครับผมไม่สามารถยอมรับได้ว่าพ่อตายไม่ใช่สิ ไปอยู่กับไอ้บิสลี่เพราะบิสลี่บอกว่าบอกว่าการที่ทำให้มีสภาไปสู่ดินแดนคานั้นได้เนี่ยต้องใช้ แปลว่าจิตวิญญาณของคนของตระกูลครูสนิกซึ่งเขาก็จะกลัวว่าลูโดก้าจะโดนทำให้กลายเป็นสะพานนั่นเองแต่นี่ก็เป็นตอนที่โทรศัพท์คุยกับลูโดก้านะครับผมผ่านโทรศัพท์ของบิสลี่ ไม่ได้นะลูโดก้าอย่ามานะอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวทางนี้จะจัดการเองบลาบลาอันนี้ก็ไปเรียบร้อยอ๋อไม่ใช่ตอนนี้คือแล้วน่าจะระหว่างเดินเข้าไปในดินแดนอาคารนั้นนะครับผมบิสลี่เนี่ยก็ใช้พลังของหนู El เนี่ยในการแบบว่าเพื่อบุกผ่านเข้าไปทำให้หนู El เนี่ยเกือบกลายเป็น Time Factor กันเลยทีเดียว และเราก็กลายเป็นร่างสุดยอดพลังเกาะกระดูกขั้นสมบูรณ์แบบ หน้าตาเหมือนไกเวอร์มากเลยอะชอบอะ และอันนี้ก็คือว่าลาก่อนเอลลุ ขอให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไป น่าจะผ่านสายตาของลูโดก้านะครับผม ฉากจบถ่ายรูปแต่ไม่มีพระอ๋อมีพระเอกนึกว่าไม่มีพระเอก <laughs> ก็คือถ่ายฉากจบก่อนเอ้ยถ่ายรูปก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สินะ แต่ไม่มีล่าโลกคุกกระดานะ แต่ก็มีตัวประกอบสองตัวยืนอยู่ด้านซ้ายนะครับผม แต่เป็นพี่น้องเป็นพี่น้องคู่ที่น่ารักมากนะสำหรับเรื่องสำหรับเกมนี้ แบบโนว่าก็เป็นห่วงตลอดแล้วก็ รอยยิ้ม ของทั้งสอง แต่เธอไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ โอเคก็ มาถึงฉากจบหลังเครดิตโลนะครับผม มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่คงจะรู้สินะว่าเป็นใคร กินมะเขือเทศได้แล้วด้วยเห็นไหมเขาบอกจะกินมะเขือเทศ อันนี้ก็อ่านข่าวนี่จูโตมา มาติสเอ้ยไม่เขียนอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทัน
みんな頑張ってるな。
ทุกคนพยายามดีจังเนอะ แก่ละลูลู นี่ไกอัสนะครับผมแปลว่าสามารถไอ้พูดเจรจาได้คนเขียนข่าวเนี่ยคือเลอา
レイヤ編集長も。
แปลว่าหัวหน้าผอเลอาเหมือนกันโตแล้วเนี่ยเลอา โชว์พุงด้วยหนูโลลิ เอากินเข้าไปกินเร็วๆอืมจ้ะ
アルビン
อาริวินหนาเออ
大丈夫。
โอเค
<laughs> また背が伸びたよ。
เดี๋ยวตัวสูงขึ้นแล้วล่ะ
アルビンお祝いも近いかもね。
อีกไม่นานเดี๋ยวก็สูงกว่าเอาริวินแล้ว
仕事の話でしょ？
แล้ว เรื่องงานใช่ไหมอ่ะอึ้งอึ้ง
うん。了解。
มีลูกด้วยรับทราบ
今回はエリーゼも一緒だね。
คราวนี้เอลิซี่ดูกันใช่ไหม แล้วหนูโลลี่ก็เติบโตแล้วก็ทำงานกับอาริวินนะครับผมมันไปเอาไปทำงานอะไรเนี่ยเอาล่ะโคลูลูไปทำงานกัน
コルル、仕事だよ。
โคลูลูเนี่ยน่าจะเล่นคำนะครับมาจากคำว่าโกะที่แปลว่าเด็กแล้วก็ลูลูชื่อของลูลูนั่นเองก็คือลูลูเด็กนั่นนั่นแหละ เป็นการเล่นคำที่คนญี่ปุ่นชอบทำกัน
行こう。
ไปกันเถอะ ก็กลายเป็นรุ่นลูกนะครับไปสร้างโลกกัน
世界を作りに。
ใส่เสื้อเชิ้ตเหมือนกับ Ludgar เลย แล้วก็ฮัมเพลงนะครับผมที่สืบทอดกันมาในตระกูลครูสนิก ว่าแต่ไม่กลัวท้องเสียหรอเปิดพุงซะขนาดนั้นเนี่ย ส่วนลูลูก็ตูแก่แล้วตูไม่ไปไหนแล้วล่ะขอนอนชิวๆสบายๆเงี้ยว แล้วก็ฟินกันเลยนะครับผมกับฉากจบ True End ของ Tales of Xillia สอง ครับผม ก็เรียบร้อยแล้วจบเรียบร้อยแล้วเนอะนี่ขึ้น Event List โอโคชินก็ มีนู่นนี่นั่นปลาปลาก็ขึ้นว่าเกมเคลียร์แล้วนะสามารถโหลด save ไปเล่นเป็น อี เอ็กซ์ New Game ได้นะครับผมก็ จบแล้วกับโปรเจกต์ Tales of Xillia สอง นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชมมาจนถึงตอนจบก็มีทั้งหมด สิบสอง ตอนเนอะแล้วก็มีการแยกแบบว่า รูทอยู่สองรอบรอบที่รอบพิชาแล้วก็รอบ อ่าตอนจบเนี่ยครับผมก็ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบในผลงานแล้วก็ติดตามในผลงานของ NatZilla ต่อไปนะครับสวัสดีครับ